ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการส่งร่างพ่อครูพราหมณ์ป.เลี่ยมเพ็ชรรัตน์นะคะเป็นครั้งสุดท้าย ตั้งแต่ที่ท่านสิ้นลมหายใจนับตั้งแต่วันแรกเราทำพิธีการเนี่ยค่ะติดต่อกันเป็นเวลา7วันโดยประกอบด้วยพิธีทางศาสนาครบทุกขั้นตอนตั้งแต่พิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์และรวมไปถึงพิธีจีนค่ะในทุกๆวันเราจะทำการถวายภัตตาหารเช้าและภัตตาหารเพลนะคะสลับกันไปพระสงฆ์9รูปเพื่อเราจะเชื่อว่าบุญที่ลูกหลานได้ทำจะได้ส่งสู่ท่านในหลักตามพุทธศาสนาและยังรวมไปถึงค่ะเรายังมีการทำพิธีจีนเรียกว่าทำการสวดอภิธรรมจีนเป็นการส่งดวงวิญญาณต่อผู้วายชนไปสู่แดนสุขาวดีเราเชื่อตามความเชื่อตามประเพณีจีนนะคะว่าคนไทยทำบุญตักบาตรบุญส่งเสริมให้กับบรรพชนแต่ว่าคนจีนการเซ่นไหว้การสวดไหว้ถวายก็ถือว่าเป็นการส่งข้าวของไปให้คนที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้ใช้ในภพแดนต่อไปและที่สำคัญค่ะเรายังประกอบพิธีพราหมณ์อย่างถูกต้องเพื่อส่งครูบาอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายในวันสุดท้ายนี้วันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคมเป็นวันที่พวกเราทุกคนศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์ จะต้องจดจำเอาไว้ วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เป็นวันที่เราศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์ไม่ได้สูญเสียแค่เพียงครูบาอาจารย์หรือพ่อครูเท่านั้นแต่มันยังหมายความถึงการสูญเสียพ่อผู้ให้ชีวิตพ่อผู้ให้จิตวิญญาณพ่อผู้ให้ความรู้ วันนี้เราทำพิธีให้พ่อครูพราหมณ์ป.เลี่ยมเพ็ชรรัตน์อย่างเต็มรูปแบบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะในเวลา 7:15 น.เริ่มต้นพิธีการตามแบบพราหมณ์อย่างเต็มรูปแบบส่งดวงวิญญาณครูบาอาจารย์ตั้งโต๊ะครูและโต๊ะเครื่องไหว้บวงสรวงถวายนำโดยศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์และพ่อครูนพดลจิตสถานอีกทั้งสาธุศิษย์ทั้งหลายนะคะที่เป็นลูกพราหมณ์ที่เป็นลูกศิษย์ที่พ่อครูถ่ายทอดวิชาความรู้ในเรื่องของพระเวทให้เพื่อนำไปใช้ในวิชาชีพในการช่วยเหลือบุคคลอื่นสืบต่อไปแล้วสามารถนำมาใช้ในการยังชีพอาตมาคือดูแลตนเองและครอบครัวได้ตามพอเหมาะตามสมควร จากนั้นเมื่อ 7:15 น.ไปแล้ว เราก็เริ่มมีเรื่องของการเตรียมเคลื่อนย้ายร่างสังขารของพ่อครู ในพิธีการนั้นนะคะ เราได้จัดตั้งทำปรำพิธี เพื่อแทน ในความหมายของจตุโลกบาลทั้ง 4 ผู้รับดวงวิญญาณของผู้มีคุณต่อเราทั้งหลาย ผู้เป็นครูบาอาจารย์ และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นค่ะ เราได้ทำการถวายเพลพระนะคะ วันนี้เราถวายเพลพระทั้งวัดเลยค่ะ รวมถึงสังฆทาน เพื่อต้องการให้บุญกุศลนี้ถึงพ่อครูอย่างสูงสุด เพื่อให้ท่านเป็นแรงมี เรียกว่า แรงกำลังที่จะไปสร้าง หรือแม้แต่จะส่งกำลังกลับมา ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ทำสิ่งที่พ่อครูได้สั่งเสียไว้ ได้มีแรงทำการใหญ่ในการสร้างพระศิวะสืบต่อไป ซึ่งเป็นโครงการที่ท่านตั้งใจหวังไว้เพื่อจะให้สำเร็จ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล
หลังจากนั้นค่ะ เมื่อถวายทำสังฆทานและกิจกรรมในทางของศาสนาแล้ว เราก็ทำการเคลื่อนย้ายร่างของท่านนะคะ
บังคมลาพ่อครูพราหมณ์ ป.เลี่ยมเพ็ชรรัตน์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ขอส่งวิญญาณ ดวงวิญญาณพ่อครูพราหมณ์ ป.เลี่ยมเพ็ชรรัตน์หรือนายจักรวาลกันหาดุลพ่อจักรวาลส่งวิญญาณนี้สู่พระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าตามพระประสงค์ที่จะได้ไปรับใช้เทพยดาลูกขอกล่าวคำกตัญญูในทุกๆสิ่งจะนำไปใช้สืบต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะหลวงพราหมณ์สามารถ
ในระหว่างที่เคลื่อนย้ายค่ะ ลูกศิษย์และก็พราหมณ์ทั้งหลายนะคะทำการน้อมหมอบกราบส่งดวงวิญญาณของท่าน และตามความเชื่อค่ะ เมื่อผู้วายชนนั้นเป็นครูบาอาจารย์ เมื่อผู้วายชนนั้นเป็นดั่งพ่อแม่บุพการี โดยโบราณปกติถ้าเป็นพราหมณ์เนี่ยจะต้องตัดมวยผมปล่อยสยายมวยผมนะคะแต่เราปรับตามยุคตามสมัยและด้วยความที่ว่าลูกศิษย์ลูกหานั้นอาจไม่ได้เป็นพราหมณ์ด้วยสายเลือดแต่เป็นพราหมณ์ด้วยการบอกสืบทอดและให้ความรู้เราก็จึงมีพิธีการค่ะในการตัดผมปรงผมนะคะเพื่อแสดงความไว้อาลัยและความรู้สึกถึงการสูญเสียของการจากไปของพ่อครู และเมื่อร่างสังขารนะคะขึ้นสู่ ฌาปนสถานนะคะพวกเราทั้งหลายก็ทำการค่ะขึ้นมาอธิษฐานส่งดวงวิญญาณพ่อครูนะคะ ตามลำดับขั้นเนี่ยโดยมี อาจารย์ จากกศน.เขตดอนเมืองนะคะซึ่งเป็นผู้ร่วมในการสร้างทำให้โรงเรียนฝึกอาชีพเลี่ยมเพชรรัตน์มีหลักสูตรที่ได้รองรับจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านอาจารย์ดาริณีนันทาวรนุช ให้มาเป็นประธานในการทอดผ้าในครั้งนี้ร่วมด้วยอีกชั้นสำคัญที่สุดเลยค่ะ ประธานหลักของพิธีการในวันนี้ก็คือท่านอาจารย์ถวัลย์เมืองช้างนะคะแห่งบริษัทแล้วก็โรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตนะคะที่มีอุดมการณ์ในการที่จะสร้างนะคะสิ่งดีๆที่จะตกต่อสู่แผ่นดินนะคะตกต่อชนรุ่นหลังได้มาเป็นประธานทอดผ้าบังสกุลในวันนี้ร่วมด้วยนะคะทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์นะคะกัลยาณมิตรที่ดีของสำหรับพ่อครูรวมไปถึงค่ะลูกศิษย์ลูกหาทั้งที่เรียนในวิชาโหราศาสตร์ไทยวิชาภูมิปัญญาไทยทุกๆสาขาวิชาแห่งพิธีกรรมจารีตประเพณี เราคงจะไม่ได้เห็นงานอันสมบูรณ์แบบแบบนี้ได้ ในครั้งนี้แม้พ่อครูจะหมดสิ้นลมหายใจไปแต่ปณิธานที่ท่านได้ตั้งใจแล้วก็คิดจะทำต่อยอดเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองยังจะคงมีศิษย์เลี่ยมเพชรรัตน์และลูกหลานทั้งหลายสานต่อสืบต่อไป ดังนั้นวันนี้แม้พ่อจะสิ้นไป แต่ความรู้และคำสอนยังคงอยู่ยืนยงให้ลูกศิษย์ทั้งหลายนั้นได้นำไปใช้สร้างประโยชน์สืบต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับงานพิธีในวันนี้ ค่ะ
ครับให้ห่างไกลจากโควิด -19 ครับแถวเรียงหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญที่สองข้างเลยครับทางด้านซ้ายมือและขวามือนะครับ ครับสุดท้ายนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูปริยัติธรรมกาลีเจ้าคณะตำบลลาดสวายเจ้าวาดวัดคลองตัน ที่ท่านได้รับเกียรติมาเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ให้กับพ่อครูพราหมณ์ ป.เพชรรัตน์ในวันนี้ ครับและทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ถวัลย์เมืองช้างแห่งโรงหล่อเอเชียไฟนะครับที่ได้มาเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส และต้องขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดารุณี นันทาวะ
ลูกหลานญาติๆนะครับดับที่ไฟหน่อยนะครับ
ดอกไม้อยู่นะ
ครับดับที่ไฟหน่อยครับ
หย่อนมือ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น